สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดในช่วงคุณถามผมตอบนะครับผม วันนี้เราจะพามาดูเทคนิคการทำโรงเรือนเห็ดขอนยังไงนะครับ ให้เหมาะสมกับความต้องการของเห็ดนะครับผม เห็ดขอนนะครับเป็นเห็ดที่ชอบอุณหภูมิร้อนและชื้นนะฮะอากาศที่เขาต้องการคือ 30 องศาขึ้นไปไม่เกิน 36 องศานะฮะ 30 ถึง 36 องศาเขาจะออกดอกดีนะครับ แต่บางคนนะครับทำโรงเรือนนะครับ ออกมาแล้วมีปัญหาทำให้เห็ดออกบ้างไม่ออกบ้างนะฮะเพราะว่า เราต้องดูที่ตัวดอกเห็ดเป็นหลักนะครับ ว่าโรงเรือนที่เราทำเนี่ยมันเหมาะสมไหมบางคนคุมมิดชิดเลยนะฮะไม่มีอากาศไม่มีแสงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโรงเรือนนี้นะครับเป็นโรงเรือนที่ทำใหม่นะครับ ผมเพิ่งทำใหม่ มันเป็นโรงเรือนนางฟ้าเก่านะครับ ก็ดัดแปลงมา แต่แรกเนี่ยมันมุงจากแล้วข้างๆมันก็เป็นสแลนนะครับ ผมก็เอาจากออกแล้วเอาพลาสติกดำเนี่ยคลุมนะครับ สังเกตว่าพลาสติกดำเนี่ยผมจะคลุมข้างบนคลุมด้านข้างนะฮะข้างๆหมดเลย แต่ฝั่งโน้นนะครับก็จะมีสแลนบ้างบางส่วนนะฮะทีแรก <coughs> มันเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ ใครที่ทำนะครับ แล้วดอกออกมาเป็นแบบนี้นะฮะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะฮะ ดูหลายๆดอกหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ คือดอกที่ออกลักษณะนี้นะครับ ขาเขาเนี่ยยาวมาประมาณหนึ่งแล้วครับเนี่ยนะฮะลองดูนะครับสองอันเนี้ยขาเนี่ยยาวมาประมาณ2นิ้วได้แล้วนะฮะแต่ว่าหมวกดอกยังไม่มีเลยนะฮะมันจะหุบอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันยังไม่บานเลยนะฮะ นี่นะฮะสังเกตดูหมวกดอก ถ้าอย่างนี้นะครับ แสดงว่าโรงเรือนขาดอากาศและร้อนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ไขนะครับ ตอนแรกเนี่ย <coughs> จั่วทางด้านนี้นะครับ สังเกตฝั่งจั่วทางนี้นะครับ จะมีการคลุมพลาสติกหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ ตามมานี้ครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะมีการคลุมพลาสติกเช่นกันนะฮะ จึงทำให้โรงเรือนเนี้ยร้อนเกินไปนะฮะวิธีการดูว่าโรงเรือนร้อนเกินไปหรือเปล่า ให้สังเกตจากดอกนะฮะถ้าดอกเป็นลักษณะอย่างนี้คือขายาวไม่มีหมวกดอกนะครับ แสดงว่าต้องรีบแก้ไขนะฮะไม่อย่างนั้นเห็ดคุณจะไม่สวยนะครับ ออกมามีแต่ขาหมวกดอกไม่มีนะครับ วันนี้ พอหลังจากที่เราแก้แล้วคือเราลดผ้าใบทางด้านนู้นนะฮะตรงหัวจั่วลดลงเสร็จแล้วเราก็เปิดผ้าใบทางด้านนี้นะฮะ เปิดผ้าใบให้มันมีอากาศถ่ายเทและแสงเข้ามาได้บ้างนะครับ ผลที่ออกมานะครับหลังจากนั้นอีก2วันผลที่ออกมาก็ดูตามนี้เลยนี่นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับทรงดอกที่ได้จะเปลี่ยนไปนะครับดอกเห็ดนะครับเนี่ยจะออกมีหมวกสวยนะฮะนี่นะฮะลองสังเกตดูนะครับเห็ดที่ออกใหม่เนี่ยขาจะไม่ได้ยาวมากนะครับก็เริ่มมีหมวกดอกแต่เห็ดตอนที่เรายังไม่แก้เนี่ยขาจะยาวไปเรื่อยๆหมวกดอกไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ ทำโรงเรือนแล้ว ไม่รู้ว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่าให้สังเกตที่ตัวดอกที่ออกมาจากก้อนเห็ดนะครับถ้า ออกมาในลักษณะมีขามีหมวกอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะมีขาออกมายาวสวยเริ่มสร้างหมวกดอกแบบนี้ถือว่าโรงเรือนเรามีอุณหภูมิที่เห็ดต้องการพอเหมาะแล้วนะครับแต่ถ้าออกมามีแต่ก้านไม่มีหมวกแสดงว่าร้อนเกินไปนะครับต้องแก้ไขนะฮะ อันนี้ก็เป็น ช่วง คุณถามผมตอบนะครับผมเอาไปลองปรับดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ